ทองคำเป็นเรื่องที่สำคัญมากในตลาดเงิน และมีผู้คนมากมีความสนใจในการลงทุนในเงินทองคำวันนี้ 29 กันยายน 2568 เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในราคาทองคำที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองและการเผชิญกับสงครามในตะวันออกกลาง ซึ่งมีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองโลก การโจมตีทางอากาศของรัสเซียต่อยูเครนเป็นระยะเวลานานกว่า 12 ชั่วโมงได้ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในพื้นที่ ซึ่งทำให้นายกผู้หญิงของยูเรเชียต้องประกาศว่าจะยกระดับการป้องกันในทะเลบอลติกเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เพิ่มความตึงเครียดมากขึ้น ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้มีการพบปะกับผู้นำระดับสูงของพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันในสภาคองเกรสเพื่อหารือเรื่องการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล ซึ่งเป็นการหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์ของหน่วยงานรัฐบาลในวันพุธ การเคลื่อนไหวของราคาทองโลกได้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในราคาทองคำในประเทศ ซึ่งอยู่ในระยะขาขึ้นแต่ยังไม่แนะนำให้ไล่ซื้อในขณะนี้กลยุทธ์ที่แนะนำให้ใช้คือการย่อเก็บสะสมจากแนวรับที่ระดับ 3,795 ดอลลาร์ และขายทำกำไรหากราคาขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 3,825 ดอลลาร์ ถ้าราคาหลุดแนวรับที่ 3,785 ดอลลาร์ ก็แนะนำให้ขายตัดขาดทุนไปก่อน สำหรับราคาทองในประเทศก็ได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนไหวของราคาทองโลก แนะนำให้เข้าซื้อสะสมแนวรับที่ระดับ 57,900 บาท และขายทำกำไรหากราคาทดสอบแนวต้านที่ 58,350 บาท ถ้าราคาหลุดแนวรับที่ 57,700 บาท ก็ควรขายตัดขาดทุน สรุปราคาทองคำในวันที่ 29 กันยายน 2568 มีการเปลี่ยนแปลงตามรายละเอียดดังนี้ ครั้งที่ 22 บวก 100 บาท ทองแท่งรับซื้อบาทละ 58,100 บาท และขายออกบาทละ 58,200 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 57,940.96 บาท และขายออกบาทละ 59,000 บาท และต่อมาคือรายละเอียดราคาทองคำในครั้งต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลง ครั้งที่ 21 ลบ 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 58,200 บาท และขายออกบาทละ 58,300 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 57,031.92 บาท และขายออกบาทละ 59,100 บาท ครั้งที่ 20 บวก 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 58,250 บาท และขายออกบาทละ 58,350 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 57,092.56 บาท และขายออกบาทละ 59,150 บาท และต่อมาคือรายละเอียดราคาทองคำในครั้งต่างๆ ตามลำดับตามที่ระบุไว้ รายละเอียดราคาทองคำในครั้งต่างๆ สำหรับข่าวที่เกี่ยวข้องมีการรายงานถึงการเพิ่มราคาทองคำถึง 400 บาท และการสร้างสถิติสูงสุดของราคาทองคำในรอบ 46 ปี ซึ่งราคาทองโลกได้ถึงระดับ 4,000 ดอลลาร์ สรุปราคาทองคำในวันที่ 26 กันยายน 2568 มีการบวก 100 บาท และมีการเปลี่ยนแปลงในราคาทองคำถึง 7 ครั้ง แนะนำให้คุณติดตามข่าวสารและราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่แจ้งใจและสามารถตัดสินใจในการลงทุนในเงินทองคำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย